รอโตเลยแม่แล้วค่อยทำทีเดียว
ก็ชีวิตมันมักจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดค่ะ วันนี้ไอวี่เขามีนัดตรวจเลือดเพื่อเตรียมตัวในการผ่าตัดวันเสาร์นี้แล้วใจมาหาคุณหมอก็เตรียมใจมาแล้วระหว่างรอก็บอกไอวี่เดี๋ยวหนูต้องเจ็บนิดนึงนะลูกกัดนิดคุณหมอจะเจาะเลือดไปแต่ก่อนตรวจคุณหมอขอนัดดูแผลก่อนค่ะ
ตั้ง แล้วค่ะ มด เดียว ตรวจ
ดูดูมันดูมันโวยวายดูโวยวายทำไมอะ หงุดหงิดมันไม่แตกแล้วนี่ ไม่ค่อยแตกแล้วนี่
ไอวี่แผลดีขึ้นมากค่ะก็เลยทำให้คุณหมอ
โตเลยแม่แล้วค่อยทำทีเดียว
เออวันเสาร์นี้เลื่อนไปก่อน
เซอร์ไพรส์ไหมครับคุณแม่
<laughs>
คือผมกลัวว่าตอนที่เราเราทำไปเนี่ยคือที่ผมกลัวคือตอนที่เราเย็บกล้ามเนื้อตรงนี้ละพยายามคุมกระดูกเรียบร้อยละแล้วถึงเวลาปุ๊บขามันพยายามดึงดึงเข้าดึงออกอะเพราะปกติหมากับหมา
ต้องบอกก่อนว่าถ้าไม่มีปัญหาอะไรคุณหมอกัมปนาทเขาไม่ได้อยากให้ผ่าตัดตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะแต่เพราะก่อนหน้านี้ไอวี่ขาทะลุ
ก็เลยจะผ่าแต่ว่า
ผ่าแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นอีกได้เลยรอให้ครบหนึ่งขวบค่ะ
ก็ ไอวี่
จะมีขาเทียมค่ะทุกคนเนี่ย
อัน
อุปกรณ์เข้ามาแล้วใส่เข้าไปในโพรงกระดูกนี้
แก้ปัญหาเรื่องกระดูกทิ่มได้แน่ๆ
ค่ะ
แล้วยึดมันด้วย ด้วยโบนซีเมนต์ และตรงนี้ยื่นออกมานอกตัว
ถ้าระหว่างฟื้นตัวไม่มีปัญหาอะไร
ตอนหนึ่งขวบน้องไอวี่จะมีเท้าเป็นของตัวเองแล้วนะคะ
วันนี้ไม่ต้องโดนเจาะแล้วนะลูกดีใจไหมเสาร์ก็ไม่ต้องโดนผ่าแล้วตอนนี้อะนะ
หนู วัน แค่